ครับเราอยู่ที่โรงแรม Green Hotel ครับตอนนี้กำลังจะเช็คอิน ไปพี่ โรงแรมชั้นหนึ่ง เพราะพี่อยู่ชั้นหนึ่ง
นะ
มาเอิบมา สวัสดีครับพี่ที่โทรมาจองห้อง Family ไว้ ชื่ออู ครับ
ครับ
รบกวนขอบัตรประชาชนนะ
ไม่รู้จำได้เปล่าวันนั้นผมก็มาทำคลิปไว้ที่นี่สักครั้งหนึ่ง ที่มากินน้ำพริกลงเรือเลยนะน้ำพริกอะไรมัน สงสัยจะเป็นคนใหม่ไปละ แต่ผมไม่ได้พักเองนะผมให้เพื่อนผมพักนะเหมือนกันใช่ไหม
อาหารเช้าแจ้งหมายเลขห้องนะคะได้3ท่านนะคะ
โอเคนี่พอดีเลย
ค่ะ
อ่ะ
เริ่ม6 โมงครึ่ง 10 โมงเช้ารหัส
ได้ได้
Wi-Fi ในซองนะคะ
จ้ะจ้ะ
ออกบินไหมคะ
ผมไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปจัดการมาพี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อน
ไป
พี่โรงแรมชั้นหนึ่งเพราะว่า
อ๋อ ชั้นหนึ่ง
101ไป เข้าทางไหนนะพี่ทางนี้เหรอ ทางนี้ทางนี้ โอ้ ประตูเลื่อนประตูเลื่อน <laughs> โรงแรมชั้นหนึ่ง
โอ้โหห้องอย่างดีเลย
เออ ต้องอย่างนั้น ตรงนี้ป่าวะ
หนึ่งใช่
โอ้อยู่ห้องมุมด้วยพี่ โอ้ลายจริงวะ
ติดทะเลเปล่า
นี่นี่นี่ เอามาเปิดเอา
เออขอเปิดเออขอเปิดเอง
เป็นแบบแตะ เออ
ติดทะเลไหมติดทะเลไหมดูสิ
มันก็มีดอกทะเลขอนแก่นน่ะ
เดี๋ยว ตรวจสอบห้องก่อนวู้
เขาว่าชอบห้องน้ำอย่างเดียวเลยเขาอะ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยเออมาใส่นี่ เออเอาบัตรมาใส่นี่
เอาการ์ดไปใส่ลูกไป
มันไม่มีอ่างอาบน้ำ
มีไหมไม่มีบัตรถับเหรอ
ไม่มี
โอ้โหต้องไป complain เขาเนี่ย
ทำไมถึงไม่มีอ่างอาบน้ำ
โอ้โหพี่ นี่มันสุดยอดเลยนะเปิดหน้าต่างไปชมวิวไหม
ไม่มีวิวเลย
ดูผู้บ่าวเตะฟุตบอลเนี่ยเนี่ยเอ้ผู้บ่าวเขาเตะฟุตบอลนะ
นี่
เอาพี่รหัส Wi-Fi อยู่ในนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราคุยกันจะเจอกันประมาณสัก6 โมงทุ่มหนึ่งนะ
6 โมงอ่า
เออผมไปนั่งทำคลิปทำอะไรแล้วก็อาหารเผื่อฉุกเฉินก็สั่งได้
ได้เลยครับ
โอเคพี่เจอกันนะพี่เล็กนะ
โอเค
ได้
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคพักผ่อน
เดี๋ยวค่าห้องพี่ไปจ่ายเองไม่เป็นไร
นี่ตู้เซฟนี่มี
อ๋อ
เซฟ
โอเคมันดีมาก
ดีดีดี
มันดี
แล้วก็มีที่นอนส่วนตัวแล้วของลูกต้องนอนตรงนั้นนะครับ
ไม่พ่อยังตรงนู้นคนเดียวเลย
ไม่ยอมหรอกเขา
เปิดแอร์ได้ยังโอเค
ธรรมดา เพิ่งจะเริ่มเปิดก็ยังไม่เย็น
เรียบร้อย
แต่ว่าของดี
เอาพี่
เอาเดี๋ยวน้องเอิร์ธไปเอาของฝากของพี่ซิน
โอเคพี่อยู่นี่เขาให้เช็คเอาท์กี่โมงเที่ยงใช่ปะ
ค่ะ
เออหรือว่าบ่าย
เที่ยง
เที่ยง
ก็ขอ late ได้อะคุยกับ
เลทถึงบ่ายได้จำได้อยู่ว่าถึงบ่าย
ค่ะแจ้งฟอนต์เลยนะ
มา